เฮ้ย มันเป็นฉลามจริง ๆ นะ ฉลามจริงว่ะ อี พี นี้คือแบบว่าสุดมาก สั่งปลาฉลามมาให้น้องหมากินจ้า ฉลาม shark มันเป็นฉลามจริง ๆ นะ From natural ไม่มีการตกแต่ง original เฮ้ย ฉลามจริงว่ะ ฉลามปลาฉลามหนึ่งตัวจริง ๆ ทุกคน เห็นไหมว่ามันเป็นปลาฉลามหนึ่งตัว ฉลามจริง ๆ ว่ะเนี่ยเขาเขียนน่ะ จากธรรมชาติแท้ไม่มีการปรุงแต่งแล้วดูข้างในดิ มันเป็นลูกปลาฉลามหนึ่งตัวเลยนะ เนี่ย ของหมากินได้จริงเหรอวะ นี่ for pet เนี่ย หมากินฉลามเหรอ เปิดมิติใหม่มาก หมากินฉลามได้เหรอทุกคน process การทำให้แห้งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์สุนัขทานได้ เอ้ย ของแท้ว่ะ เดี๋ยวเราจะดูข้างในก่อนนะ ก่อนที่จะไปให้น้องกินนะครับพี่ๆ สวัสดีครับวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ทุกคนมันว้าวมาก ใครเคยให้น้องหมากินปลาฉลามบ้าง คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปหน่อยแบบ อี พี นี้คือแบบว่าสุดมาก สั่งปลาฉลามมาให้น้องหมากินจ้า โอ้ย กูประกาศจับว่าอ้วน ดึงออกมาดู เอ้ย ฉลามจริงๆเหรอ
เย้มีฮอดฟัน
เออมันมีฟันอ่ะ มันเป็นหน้าตาด้วยทุกคนนี่ มันเป็นหน้าตาฉลาม เอ้ยตึงจับเบิงโอ้ยยังมีมีเลือดมีอะไรด้วย มีเนี่ยมีช้ำๆอ่ะ แต่เขาเอาเครื่องในออกหมดแล้วนะ เนี่ยเขาเอาเครื่องในออกหมดแล้ว ฉลามโอ้ยคือมึงฉลามเป็นๆนะ หมากินฉลามเหรอวะ ทุกคน มันคือลูกฉลามจริงๆอ่ะ หูฉลามยังอยู่เลยแล้วแบบดูดิ รายละเอียดของตัวฉลามแบบว่า ทุกอย่างอะบาสตรงที่ให้มันหายใจตาจมูกปากฟัน ทุกอย่างอยู่หมดอยู่ครบแล้วแบบครีบทุกอย่างดูสิ อันนี้คือตื่นเต้นมาก คือ snack ของน้องหมาเป็นฉลามเป็นลูกฉลาม ปกติหูวัวเราเคยเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่เนี่ยคือ advance ไปกว่านั้นคือฉลาม เดี๋ยวเราจะลองไปให้น้องหมากินว่าไอ้เหี้ยหมากูกินฉลาม เวรกรรมมากปกติเราจะกินหูฉลามน้ำแดงใช่ไหมแต่หมากูกินฉลามทั้งตัว
A few moments later.
มึงรู้บอกว่ามันคืออีหยังนี่คือการพิสูจน์ปลาฉลามแล้วมันมีอยู่ตัวเดียวด้วยเดี๋ยวเราจะต้องหั่นเป็นสี่ชิ้น ทุกตัวนั่งลงครับ ทุกตัวนั่งลงก่อน ทุกตัวนั่งลงก่อนนะครับทุกตัวนั่งลงก่อนนะ นั่งลงก่อนนะใจเย็นๆนะนั่งลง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  มันคือปลาฉลามอธิบายก็เออเอออ้วนเหยียบเหยียบเท้าพ่อหยุดหยุดลูกเขาเจ้าครับ รู้แล้ว เอออย่าอย่าอย่าเห่าอย่าหอน โอ้โอ้แสดงว่ากินได้นะเนี่ย นี่นี่เอ้ยเอ้าหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอ้วนใจเย็นทุกตัวใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่ะใจเย็นเย็นให้ดมกลิ่นก่อน <laughs> ให้ดมกลิ่นก่อน ให้ดมกลิ่นให้ดมอ๋อแสดงว่ากินได้กินได้กินได้เดี๋ยวอธิบายกลิ่นก่อนนะ มันเป็นกลิ่นเค็มของทะเลอ่ะ มันเป็นกลิ่นเค็มของทะเลทุกคนก็น่าจะเป็น process จากกระบวนการธรรมชาติจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นเค็มของทะเลเลยนะครับพี่ๆโอเคเป็นกลิ่นทะเลเลยกลิ่นทะเลกลิ่นทะเลกลิ่นทะเล เราจะต้องหั่นก่อน
หักกระไดแม่นบอกกรอบอยู่
หุย บาด
อื้อหล่มเลย
มึงเกิดขึ้นเร็วมากเมื่อกี้มึงเด้อ
เห็นแวบ
อ่ะดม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 ให้ดมให้ดมให้ดมกล่องซุ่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 มให้ดมก่อนให้ดมก่อนให้ดมนะกล่องซุ่มหนามันเด้อให้ดมนะให้ดม ให้ดมให้ดมให้ดมทีละตัว ให้ดมก่อนให้ดมก่อน ให้ดมก่อน อ่ะอ่ะดมดมแล้วข้าเจ้าดมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้สากดมให้สากดมดูหน้าดูหน้าสาก สากดมนะอุ้ยสากดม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 ไปเฉยดมไปเฉยดมไปเฉยอ้วนดมไปเฉย อ่ะดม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 ไปเฉยดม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 ไปเฉย ดม โอ้ยบดอ่ะเหนียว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 ให้ดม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 ดมดมดมเป็นไงกินกิน อ่าอ่ะชื่นใจชื่นใจอ่ะอ่ะสวยสวยดมค่ะดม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  ดมดม อ่าอ่าดมดมดมอ้วนอ้วนอ้วนดม <laughs> อ่ะมึงบังหนาอ้วนตลกมากเลยบาด
ๆเพื่อนอีเชีย
อ้วนอ้วนดมอ้วนดมเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนดมอ้วนดมเอ้ย อ้วนดมดมให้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 ดมเอออ่ะ หักไหนบ้าบ้า
อยากได้มันแหกมันอ่ะ
โอ้แข็ง ที่คนเดี๋ยวเราจะหักฉลามให้น้องต้องหั่นเป็นซีสินวะ
เอเฮ Happy.
บัวบาดมันบกรอบ มันต้องไปหั่น หั่นเป็นสี่ชิ้นรีมาร์กก่อนใครได้หัว อ่ะรีมาร์กหัวนี่นะหัว ตัวมันเป็น snack ใช่ไหมตัวเยอะหน่อย แล้วก็ หางมันเล็กประมาณนี้ อ๋อมันเป็นฟองๆว่ะมันเป็นเหมือนเหมือนเนื้อฉลามแห้งๆไปแล้วอะน้อย ได้สี่ชิ้นแล้วนะครับเห็นปะมี part ของกระดูกสันหลังนะฮะนี่เห็นปะ กระดูกก็กระดูกปลาแหละฉลามก็เป็นปลาให้บาสดมดูกลิ่นมันเป็นกลิ่นกลิ่นกลิ่นทะเลใช่ไหมกลิ่นทะเล
เหมือนป่าเส้นอ่ะ
กลิ่นแต่เป็นเป็นกลิ่นทะเลนะกลิ่นเค็มๆทะเลใครที่เอ็นดูเด็กๆก็สามารถไปไปสนับสนุนค่าขนมเด็กๆได้ด้วยการสั่งน้องหมอนนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะฮะจากสองร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะครับได้ที่ ไลน์ แอดอีสากนะดูดิคอลเลคชันน้องน่ารักมากเลย ทีละตัวนะทีละตัวนะเอาให้ อ่ะให้เจ้าก่อนอ่ะให้สวยก่อน อ่ะสากกึบกึบแล้วก็เหนียว
นั่นโอ้โห
อ้วนไหม
ปาดอีสาก
อ้าวบักเขาเจ้าพลาด
ยัง เอาปากเขาเจ้า
บักเขาเจ้าพลาดสมน้ำหนาอ้าวอ้าวอีสากกินแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็ตัวเองพลาดเองนะเขาเจ้าอีสากได้สองสองสิ้นน่ะ
เออ อีสากได้สอง
อีสากตัวไล่มากเลยว่ะหมดแล้วบักเขาเจ้าไม่ได้กินเฮ้อเฮ้อบักเขาเจ้าไม่ได้กิน
อืมบักลา
หูเขาเจ้าไม่ได้กินเขาเจ้าแค่เผลอมาดมไม่แป๊บเดียวเองเขาเจ้าไม่ได้กินเลย
สลอได้อะ
โซลอเด้มึง
เบิด
เบิร์ดเด้บัดที่นี่เฮ้อมีสลามตัวเดียวพร้อม
บาสอีสากแม่
สากทำไมหนูทำแบบนี้กับข้าวเจ้าได้ลงคอลูกว้ายไม่ใช่ <laughs> ไม่
เหี้ย
ไม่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 มึงเบิ่งก่อนไม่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  คือเดี๋ยวบอก โอ
โอ้ยบอกเจ้าไม่ได้กิน
้ ข้าวเจ้าบ่ได้กิน
ตัวหนึ่งยังแพงอ่ะ ซื้อมาเลยตัวเดียว
ตัวหนึ่งแพงมากทุกคนที่ที่ผมบอกก่อนว่าทำไมซื้อมาตัวเดียวเพราะว่าราคาฉลามค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยซื้ออู้ข้าวเจ้าอู้เอ็นดูข้าวเจ้าจังข้าวเจ้าไม่ได้กินเลยเหตุการณ์เมื่อกี้คือข้าวเจ้าอ่ะมาดมไม้แล้วข้าวเจ้าก็เลยวางปลาตัวเองไว้อีสากอ่ะไม่ต้องเลยอ้วนแล้วอีสากอ่ะแบบอีสากบ่ได้เคี่ยวเลยอ่ะกลืนลงไปเลยอ่ะน้องอ้วนกลืนลงไปเลยแล้วก็ พอตัวเองกินของตัวเองหมดแล้วอ่ะอ้วนก็เลยมากินของข้าวเจ้าอ่ะข้าวเจ้าเผลอแป๊บเดียวข้าวเจ้าไม่ได้กินเลยมึงกูสงสารข้าวเจ้าทุกคนสงสารข้าวเจ้า
โคตกะอีสาก
โอ้เจ้าไม่เป็นไรลูกข้าวเจ้าไม่ได้กินว่ะ โอ้เอ็นดูข้าวเจ้าคือที่ผมซื้อมาตัวเดียวคือผมซื้อมาลองก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะกินไหมแต่ว่าตอนนี้มั่นใจแล้วว่าน้องกินผมก็จะสั่งอีกแต่ว่าใครที่เอ็นดูเด็กๆนะครับพี่ๆก็อย่างข้าวเจ้าไม่ได้กินเนี่ยน่าสงสารมากตอนนี้เรามีคอลเลกชันอยู่นะพี่ๆโตจะเป็นหมอนนะฮะไม่ใช่เอาเอาหมอนเจ้าดีกว่าอ้วนหมอนเจ้านู่นปะสีดำ ก็สามารถอุดหนุน หมอนเด็กๆนะครับไปไว้ที่บ้านนะครับจากปกติสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับตอนนี้เหลือสองร้อยห้าสิบบาทมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยก็เป็นค่าฉลามให้เด็กๆแล้วกันนะพี่ๆนะก็ถือว่าเอ็นดูน้องข้าวเจ้านะเพราะว่าราคามันแอบสูงอยู่ก็เลยสั่งมาตัวเดียวเอามาเทสก่อนนะครับก็จะได้ไปซื้อมาให้น้องๆใหม่นะครับพี่ๆก็อาจจะเป็นการโทรสั่งเพราะว่าบ้านผมไม่มีทะเลก็คงไม่มีฉลามนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ไอ้สากมันโหดร้ายมากเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใครที่เอ็นดูเด็กๆหรือว่ารักเด็กๆบ้านวุ่นวายสตอรี่นะครับพี่ๆสามารถเป็นเจ้าของคอลเลกชันหมอนนะครับแต่ว่าตอนนี้หมอนเนี่ยคือใกล้จะหมดจริงๆนะจะหมดจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเอามาดันต่อเพราะพี่ๆถามหาเยอะมากพี่ๆเข้าใจว่าหมดแล้วนะครับสามารถเป็นเจ้าของคอลเลกชันหมอนได้ที่ ไลน์ แอดอีสากนะจ๊ะพี่ๆพิมพ์ไปที่ ไลน์ นะครับมีแอดด้านหน้า อี เอส เอ เค นะครับตอนนี้มีทั้งสี่ตัวเลยนะตัวเองนะ สามารถสั่งเก็บเงินปลายทางเขาจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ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  เบื้องหน้าโอ้ เซเวอยู่มึงบ่ได้กินน้ำเขา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดแชร์ส่งไปให้คนที่คุณรู้จักที่เลี้ยงหมานะครับได้ดูว่าเฮ้ยหมาก็กินปลาฉลามได้ว่ะปลาฉลามก็เป็นอาหารหมาได้ว่ะนะครับพี่ๆเปิดโลกเหมือนกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่นะครับพี่ๆอย่าลืมนะบ๊ายบายนะทุกคนนะบ๊ายบายจุ๊บนะ ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลยโอ้ นอกจากจะเป็นจ่าฝูงแล้วยังเป็นหมักปึกที่แสนขี้กระโปงอีก โอ้บางหน้าตาเหมือนมันเศร้าบานมันบ่ได้กินน้ำเขา <laughs>
อีตะกะ
คุณน่ะมันได้กินสองสิ้น กินหลายก็มู อีสากนะได้กินทั้งหัวได้กินทั้งโต อีสากอีสวยได้กินโตลางบักคนนี้ได้กินหางอีสากได้กินหลายก็มู
ได้กินมองดีๆพอ
บักเขาเจ้าโดขึ้นมากก็เลยว่าเอาเอาหัวให้เขาเจ้ากินดีพร้อม มึงเอ้ย พ่อแม่งลูกไปไป ตายมึงสมน้ำหน้าบ๊ายบาย อีตะกะอีตะ
อีตะกะ